สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะโคต้ออ,อิตาลีค่ะขออนุญาตนะคะอ่ะทาทําความสะอาดกล้องให้แล้วนะขออนุญาตพาเที่ยวชมนะคะเมือ,องเดี๋ยวนะเดี๋ยวออใส่ใส่ถุงมือนะคะเปิดเสียงให้ยิ่ถ้าเกิดยังไงอยากได้ยินเสียงโคตรอ้อวันนี้พามาเที่ยวโคตอ้อมีโอกาสได้ออกมาอออมา มาข้างนอกบ้านค่ะแต่ว่าปกติตอนช่วงหน้าหนาวอะ่ะออกก็ไม่ค่อยออกมาข้างนอกบ้านนะคะวันนี้มีโอกาสออกมาก็เลยจะมาให้ชมนะขออนุญาตเพราะมันหนาวมากอนุญาตเปิดแสงก่อนนะอ่าแสงได้แล้วนะคะสวัสดีค่ะเมื่อกี้ลองไลฟ์เพราะว่าอยากจะให้ชมบรรยากาศนะคะเมืองเทอร์นีนะคะเป็นเมืองเขาเรียกว่าพัด ใจกลางกลางของอิตาลีภาคกลางอะคะ่ะอุมเบียนะคะก็ตอนนี้โคดอออิตาลีอยู่ข้างนอกบ้านเห็นสภาพใช่ไหมคะว่าว่าโคดอ้อหนาวแค่ไหนนะตอนนี้อุณหภูมิน่าจะประมาณ3หรือ4องศาเซลเซียสนี่แหละคะ่ะเดี๋ยวโคดอ้อสองให้ดูนะคะบรรยากาศที่นี่นะคะหนาวตรงนี้เป็นแม่น้ำนะโคดอ้อจอดรถไว้ตรงนั้นนะคะเป็นที่จอดรถ ช่วงนี้เป็นช่วงเลยลดูใบไ,ไม้ร่วงมาแล้วล่ะแล้วก็หนาวมากนะคะที่ประเทศอิตาลีตอนนี้บรรยากาศเป็นแบบนี้เลยค่ะนี่คือบรรยากาศเมืองนอกนะคะนี่คือแม่น้ำนะ <S <S 2> <S 2> เห็นไหม <S <S 2> <S 2> แล้วก็จะเป็นทางเดินนะคะเราเดินไปเราเดินไปด้วยกันนะคะตอนนี้โคดอออออิอตาลีมีโอกาสได้มาส่งของนะคะที่ไปสนีก็เลยออกมาออกมาขับรถมาจอดไว้ ที่พักกินนะคะแล้วก็จะพาชมเมืองที่โคดอ้ออยู่แต่ตอนนี้หนาวมากนะคะอุณหภูมิน่าจะประมาณ3หรือ4องศานะคะไม่ได้เอาผ้าพันคอมาแต่ว่ามีเสื้อเสื้อตัวนี้ก็ก,ก,ก็ก็ให้ความร้อนได้ดีเหมือนกันนะคะอ่านี่ก็คือนะคะเมืองที่โคดอ้ออยู่เลยค่ะฝั่งนู้นก็เป็นถนนที่เชื่อมต่อกันได้แต่โคตอ้อฝั่งนี้ก็เป็นถนนนะคะนี่คือ นี่คือตึกรังบ้านช่องสไตล์ของอิตาเลียนสไตล์ก็จะค่อนข้างเก่ามากแล้วก็สวนสาธรารณะอะไรพวกนี้นะคะที่นี่ก็ไม่ค่อยได้ใช้งานนะคะไม่ค่อยได้รับการใช้งานเพราะว่าตอนนี้เป็นฤดูหนาวฤดูวินเทอร์ไทม์ของประเทศอิตาลีก็หนาวหนาวเหมือนกันนะคะทางนู้นก็จะเป็นนะคะเมืองนี้จะเป็นเมืองที่มีภูเขาล้อมรอบนะคะตอนนี้นะคะบรรยากาศที่นี่หนาวมากแล้วก็แม่น้ํา แม่น้ำประจำเมืองของเรานะคะอันนี้ก็ไหลเชี่ยวมากแล้วก็มีความเย็นนะคะอุณหภูมินะคะในความเย็นสูงสวัสดีสวัสดีพี่นิ่มค่ะคโคดอ้ออิตาลีออกมาข้างนอกบ้างนะคะให้สังเกตดูว่าความหนาวของที่นี่ <c oughs> คือการประจนภัยนะคะตอนนี้คโคดอ้ต้องการที่จะเดินนะคะไปตามทางเลาะเลาะแม่น้ำตรงนี้นะคะ เลาะไปเรื่อยๆดูเดี๋ยวคนนั่งนั่งทำอะไรกันอนะ่ะหนาวว่ตายหานั่งทำอะไรกันพี่แม่น้ำที่นี่ไหลเชี่ยวมากนะนี่ก็เดินล้อนะคะเดินล้อเดินล้อเดินล้ออะไร จะพูดอะไรกอดอ้อนหนาวพูดไม่ออกแล้วเขาหนาวมากอะ่ะเขามีถุงมือนะแต่เขาไม่มีคนกอดอะ่ะเราทำไม,มต้องมาใช้ชีวิตอยู่แถวแถวนี้นะห้าสี่หรือห้าหรือสององศาเซลเซียสก็ไม่รู้ยังไม่ได้ไปทำสีผมเลยเนี่ยดูสิตอนนี้นะคะก็อยู่ความหนาวก็เริ่มจับมาที่จมูกก่อนเลย แต่ว่าแมน้าที่นี่หลายเชี่ยวแล้วคุณดูนะคะต้นไม้นี่จะเป็นพวกน้ําแข็งเกาะนะแล้วก็นี่นี่นี่าหมามา,มาเห็นว่าเขาจะมีถุงใส่อุจจระเห็นไหมถุงสีฟ้าถุงสีฟ้าคือถุงใส่อุจจระสุนัขห้ามทิ้งเกิือนกาดโดนตํารวจจับปรับ ปรับไม่รู้กี่ร้อยยูโรไม่มีสุนัขนะคะมีแต่ลูกกับสามีพี่นัทสวัสดีค่ะคตรอ้อมาส่งของนะคะที่ไปซนีแล้วก็ก็ไม่ค่อยชอบออกมาข้างนอกบ้านน่าหนาหน้าร้อนไ,อไม่ใช่หน้าร้อนในหน้าหนาวตอนนี้มันหนาวมากนะคะวินเตอร์ไทม์ก็ค่ะก็เดินไปเรื่อยๆนะอันนี้เป็นโบสถสวยไหมโบสถ นะคะสถาปัตยกรรมอิตาเลียนนะคะความเขียวโชวอุ่มของเขาฝั่งนู้นจะเป็นเมืองนะคะ mm. เดี๋ยวปรับแสงลงมาหน่อยหนึ่งสิอ่า <_ d ata> เพราะว่าเดี๋ยวแบตไม่พอนะพอ <_ d ata> ก็ก็ต้องการเดินไปให้ถึงสะพานนะคะสะพานที่มันจะเชื่อมเข้าไปในตัวตัวเมืองใจกลางเมืองก็เห็นสะพานแล้วค่ะตรงนี้ค่ะใกล้ใกล้ถึงนะสีสขาวขา เวลาออกมาข้างนอกนะคะต้องมีถุงมือนะคะถุงมือแล้วก็ต้องมีหมวกนะแล้วก็มีมีผ้าพันคอพี่นัดบอกน่าสงสารชีวิตชีวิตโคตรอ,อ,กอ,อ,กอิตาลีนะคะนี่เจอสะพานแล้วเดี๋ยวพาข้ามสะพานแล้วไปดูวิวในเมืองนะหวังว่าแบตเตอรี่คงจะยังไม่หมดนะคะแล้วก็ในเมืองเนี่ยคนคึกคักค่ะแต่ตอนนี้เราอยู่ทาง ทางถนนเส้นนี้ถนนเส้นนอกเมืองแล้วก็ฝั่งนี้ก็เรียบเรียบอะไรนะแม่น้ําแต่เห็นสะพานมะอสะพานนี้สร้างเสร็จใหม่กลางคืนจิตติด,ตดไฟสวยงามสําหรับผู้คนก็สามารถเดินเท้าหรือขี่จักรยานนะคะขี่จักรยานที่จะที่จะเข้าไปใจกลางเมืองข้างในใจกลางเมืองก็จะมี บามีเขาเรียกว่าร้านคอฟฟีช็อปมีศูนย์อำนวยความสะดวกมีไปษณีมีร้านอาหารมีช้อปปิ้งอะไรพวกนี้เยอะแยะนะคะมากกอนได้หายนาวหนาวมากนะคะต่อประมาณน่าจะ2หรือสามองศาเซลเซียสอะค่ะนะคะที่ที่ที่หอบนี่ไม่ได้หอบเหนื่อยนะหอบหนาวมี่ดูเด็กกเด็กกลับจากโรงเรียนเท่านะแสดงว่าต้องวิ่ง นะคะตอนนี้เรากำลังเดินข้ามตัดไปที่เมื่อก่อนตึกนู้นโคดอ้อเคยอยู่ที่นั่นตึกนั้นสวยๆเพราะเมื่อก่อนตอนยังไม่ได้มีแฟนอยู่ตรงนั้นตอนนี้มีแฟนก็อยู่ที่บ้านนะคะสวยไหมมันมืดนะแต่ที่นี่ตอนนี้เป็นเวลา4ี่โมงเย็นค่ะ4ี่โมงเย็นของประเทศอิตาลีนะแต่บรรยากาศดีเนาะ ดีมะบรรยากาศดีนะใช่ไหมคะอ๋อแล้วก็เดินที่นี่ก็ออกกาลังกายนะคะเดินต่อสู้กับความหนาวได้เป็นเป็นอย่างดีใช่จมูกแดงปากแดง <c oughs> <c oughs> นะคะใกล้ถึงแล้ว <c oughs> เดี๋ยวคณอให้ดูว่าใจกลางเมืองมังมนมันตัดมาจากจากตรงนี้แหมบางคนเดินอ่านหนังสือพี่ก็คิดได้ไงว่าเดินอ่านหนังสือกูละเซงอะต่อ ข้างในนีここ more, uh, ้เป็นร้านคอฟฟี่ช็อปที่นี่จะมีร้านกาแฟเยอะร้านนี้ก็ดังมากอ๋อนี่เขาสร้างเสร็จใหม่นะข้างล่างนี้เป็นพาร์กิ้งเซนโจเซนโจออล่าวามอสอาโมเรมิโอโดอันนาโมโมเรดูวอันเดียโมนะหนาวมากอะโมเรเฟรโดนะ อ่าพอดอ,อเดินมาถึงนะคะถึงใจกลางตรงนี้พอทะลุตรงนี้ปุ๊บก็จะเป็นศูนย์รวมของแหล่งชอปปิง้งนะคือเดินตัดเดินตัดมานะคะเพราะาจอดรถไว้ทางด้านเส้นนอกด้านเส้นในนี้หาที่จอดรถไม่ได้ะคะ่ะเซนจูบอกว,ว่า,วามอสโทมาสอุ่งคาเฟ่ปารานเฟรดดามอามเรมิโ ถ้าเกิดว่าหนาวต้องหาคนกอดที่รักไม่ได้หาแค่กาแฟนี่นะคะร้านกาแฟอยู่ตรงนี้เดี๋ยวเราเข้าไปไปสั่งอะไรร้อนๆน,นะคะสั่งชาร้อนดีกว่านะคะร้านนี้สวยนะร้านกาแฟที่อิตาลีจะเป็นร้านนี้ร้านนี้ชื่อว่าอ่อรามโมสินะภาษาอิตาเลียนโอเคค่ะเข้าไปเลยนะเข้าไปด้วยกันนะคะ อ๋อเดินเริ่มที่จะวอร์มร่างกายได้แต่ความหนาวของที่นี่มันมันไม่พอนะคะไฮเช่าเช่าโมรีเฟรดดูเฟรดดูอินเต ข้างในที่นี่สวยนะเดี๋ยวให้ดูาบาร์อัพี่นัดบอกพี่จินตนาการว่าไปอยู่กับลูกชายเลยค่ะลูกชายส่งไปเรียนต่อมาเลยค่ะพี่อิตาลีค่าของชีพไม่สูงนะคะอิตาลีค่าของชีพไม่เหมือนที่ประเทศอื่น ที่ประเทศอื่นอย่างเช่นประเทศลอนดอนนะคะประเทศอะไรวะประเทศลอนดอนประเทศอังกฤษน่ะค่าของชีพสูงกว่าตาลี่อยู่ง่ายกว่านะคะเซนโจเอาอะไรที่รักอ่ากราซิเอจะฉลยเดนตรึ่าอาโอเคอ่าอันนี้นะคะเป็นไอตรงนี้นะคะเป็นอามาโรเป็นวิสกี้ เป็นคอนยักษ์พวกวายเห็นวายไหมนะคะวายข้างนอกเขาจะวางแบบนี้วายข้างในตู้พวกนี้เป็นแชมเปญร้านในนี้เป็นร้านพิซซ่านะคะนี่อะไรเนี่ยเป็นทองจริงอะคะ อีา,า,าย่ขางข้างในนี้ค่อนข้างค่อยนะยังชั่วนะนะค่อยยังชั่วนะนะนะจ๊ะค่อยยังชั่วนะจ๊ะนะคะกระเป๋านะคะเบาถุงมือพอ นี่ทำมาเที่ยวข้างนอกเห็นไหมแล้วก็วิธีการทำให้เราหายหนาวนะคะ,ะก็คือนะคะการดื่มชานาะที่นี่นะคะน้ำร้อนเขาจะให้แบบนี้สวยไหม สวยมากนะสวัสดีพี่แอนสวัสดีค่ะมาดื่มชาก,กันนะคะแกแกหนาวแล้วมันเปิดไงวะเนี่ยโอ้โหบ้านนอกอีกแล้วโอ้ยอย่าว่าโคตรอ้อ,อนะถ้าโคตรอ้อ,อเป็นคนบ้านนอกบ้านนอกอะ่ะไม่เคยออกมาจากบ้านน่ะเคยอยู่แต่ในบ้านน่ะเออตดวนี้หาทำอะไรกันเล่นๆไม่มีอะไรทำอะ่ะนะ มีแต่ความหนาวอ่ะถอดเสื้อผ้าอยู่ข้างในต้องแก้ผ้าอยู่ข้างนอกต้องใส่เสื้อรู้ป่าว่าทําไมต้องถอดเสื้อขอหนึ่งขวดคุณ <c oughs> น้องพิมอยากได้อะไรคะเดี๋ยวรถออไปอิตาลีไอไปเมืองไทยเยวถือไปให้เราถือไวนไปให้หนึ่งขวดนะอยู่ข้างในนะต้องถอดเพราะว่าอย่างนี้ค่ะอุณหภูมิภายในร้อน อุณหภูมิภายนอกหนาวสวัสดีพี่แอนค่ะเจอกันที่เอลนะเดือนหน้านะคะอุณหภูมิภายในร้อนอุณหภูมิภายนอกหนาวเวลาที่เข้ามาข้างในเขาเรียกว่าแต่บรรยากาศก็สวยนะเดี๋ยวส่องให้ดู ที่เข้ามาข้างในสถานที่ที่มันมีความอบอุ่นนะคะ <c oughs> แนะนำให้ให้ถอดเสื้อแจ็คเก็ตออกให้ถอดออกให้หมดเพราะว่าเดี๋ยวคุณออกไปข้างนอกเนี้ยแล้วคุณหนาวอีกทีเข้าใจว่ะเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ต้องทําตัวให้อุณหภูมิของเรา <c oughs> ค่อิดใส่เลมอนลงไปด้วยนะแล้วก็ แล้วก็ปิดสอนบอกมันทำไรเนี่ยมึงสอนผู้กินชาเหรออะไรมันหน,า,นาวมานันหนาวมานันหนาวเนาะร้องเพลงให้ฟังหน่อยสินะจะมาพูดไลฟังเดี๋ยวจะพูดไลฟังอยากฟังคนอ,อ,อ้อพูดปะ่ะไม่ยินเสียงชัดเจนกดหนึ่งเราจะพูดไ์ฟังนะ ถ้ากิความดังโอเคถ้าอินเทอร์เน็ตมีถ้ามีแบบทุกอย่างโอเคชีวิตเพอร์เฟกนะมีเงินในกระเป๋าโอเคทุกอย่างเพอร์เฟกนะคะไม่มีปัญหากับชีวิตเพราะเราจะพูดอะไรฝังน้ำตาลอยู่ไหนถ้าเกิดใครที่มีแฟนนะแฟนใหม่เ <c oughs> พิ่งคบกันใหม่นะคะจะมาคุยเรื่องแฟนนะวันนี้ไปเจอข้อมูลใหม่ๆม,มานะ คือวิธีการนะคะวิธีการนะคะพี่ทุกตานะคะขอบคุณมากค่ะเสียงดังภายนอกไม่เป็นไรนะแต่ฟังเสียงโค้ดอว์วิธีการนะคะคือไม่ให้โดนเทโดนเทแปลว่าอะไรคะโค้ดโดนเทแปลว่าโดนผัวทิ้งค่ะเพื่อไม่ให้โดนผัวทิ้งนะคะคุณต้องทิ้งผัวก่อนคะ่ะโค้ดอว์ไปเจอเคล็ดลับใหม่ๆก็คือนะคะ ถ้าไม่อยากให้โดนผัวทิ้งถ้าไม่อยากให้โดนแฟนทิ้งถ้าไม่อยากให้โดนสามีทิ้งคุณต้องทิ้งเขาก่อนค่ะเพราะฉะนั้นนะคะในความสัมพันธ์นะคะของการเริ่มต้น relationship นะคะแรกแรกอุ้ยหเดี๋ยวว่ากันเดอ้ออ่าเป็นเกยชาเลยทลินชาเลยนะ,ะในความสัมพันธ์แรกเขาจะว่าว่าหนูซกมกอเปลาเนาะเดี๋ยวแป๊บนึงแล้วก็ดับ ในความสัมพันธ์แรกอยาหัวล้อะซีเรียสอยากจะทําตัวให้เป็นคนซีเรียสแต่ก็ทําไม่ค่อยได้นะสาวๆที่นี่ผมสีทองผมสีทองเหมือนเขาเพราะฉะนั้น,นในความสัมพันธ์แรกก็คือเวลาที่มีแฟนคบกันใหม่ๆได้ประมาณนะคะสองเดือนสามเดือนเต็มที่นะเกสบวันมีเคล็ดลับมาบอกว่า ถ้านะคะการครบหากันดูใจกันไม่ได้เป็นไปตามผลนะคะไม่ได้เป็นไปตามผลนะแชบไปแชไปไปตามเพื่อนมาฟังโค้ mm hmm. ดอ้อดื่มชาแล้วก็จะสอนเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะไลฟ์นี้เราจะบอกว่าเทเทผัวนะคะเทผัวหรือท mm ิ้งผัวนะคะไลฟ์ทิ้งผัวถ้าความสัมพันธ์ครั้งแรกๆคืออย่างนี้ค่ะโค้ mm hmm. อ้อเป็น Love Expert เนาะ mm hmm. เป็นโค mm ้ดแห่ง Relationship เพราะฉะนั้นเราจะคุยให้ฟังว่าเมื่อวานนี้ไปเรียนมากับท่านบรมครูเอกของประเทศไทยเขาบอกว่าในความสัมพันธ์แรกประมาณนะคะ90วันแรกในตีเดย์ความสัมพันธ์ต้องเป็นความสัมพันธ์ที่ง่ายต้องไม่ยากนะคะต้องฟูลฟิลต้องฟุ้งฟิ้งต้องมุ้งมิ้นต้องตะมุตะมิ i, นะถ้าไม่เป็นเช่นนั้นนะคะ หมายความว่าเอ,อ่อชายหนุ่มที่เราดูอยู่นะคะสวัสดีน้องใบาลานค่ะวันนี้มาไลฟ์นอกสถานที่ชายหนุ่มที่เราดูคบหาดูใจกันอยู่ไม่ได้ไม่ได้เข้าไม่ได้เข้าเป้าอะ่ะไม่ได้เป็นไม่ได้เข้าอยู่ในลิสต์ของชายในฝันเพราะฉะนั้นเรานะคะก่อนที่จะให้ผู้ชายทิ้งนะคะเราต้องเทเขาก่อน นะคะเพราะฉะนั้นโคดอ้อก็มาเจอเคล็ดลับว่าเวลาสาวๆเขียนมาหาโคดอ้อร้องไห้ร้องห่มแล้วก็บอกว่าโค้ชคะผู้ชายไม่ตอบเมสเซจมาหาหนูทํำยังไงหรือหรือเวลาโดนแฟนนะคะตีตัวออกหา่างนะเขาชนแล้วเขาเริ่มตีตัวออกหา่างนะคะเคล็ดลับของเราใน 90 Days ก็คือคุณต้องรีบชิ่งเทเขาก่อนค่ะนะคะคุณต้องรีบชิ่งเทเขาก่อนที่เขาจะเทคุณนะคะเพราะฉะนั้นคุณต้องทิ้งเขาก่อนที่เขาจะทิ้งคุณชอบว่าช์ชาแนลซื้อมาจากสังเพลง100บาทขายต่อค่ะอยากได้อะประมูลประมูลนะคะประมูลชาแนลคนอ,อ้อเริ่มต้นนะคะจากจาก5บาทประมูลไปทำบุญ <laughs> ทำบุญก็สนคนอ้อเมาว่าแบาไม่ได้เมาหนาวนะ หนาวเดี๋ยวจะไปส่งเดี๋ยวจะไปส่งของ <c oughs> ให้ลูกค้าลูกค้าสั่งสั่งครีมอะค่ะเห็นไหมเห็น <c oughs> หน้าเขาป่ะ <c oughs> เขาใช้ iPhone อนะ <c oughs> ใครเห็นรูปก,ก่อนหลังจริงๆเขาไม่ได้สลยกรรมมานะจริงๆเขาใช้ครีมตัวเนี้ยนะคะครีม <c oughs> <c oughs> ลอกหน้านะคะ <c oughs> ได้ผิวเนี่ยคอก็ลอกอยู่เออตายแล้วแล้วกูมาขายครีมได้ยงไงตอนนี้ <c oughs> อขอโทษด้วยค่ะลืมตัวเพราะฉะนั้นนะคะอย่าลืมนะคะว่าความสัมพันธ์แรกนะคะในหลักของนะคะ psychology human ความสัมพันธ์แรกของเราต้องง่ายนะคะต้องง่ายนะคะแล้วก็ต้องตะมุตะมินะคะต้องออบ้องแบวต้องหวานแบวนะคะถ้าเกิดความสัมพันธ์อะไรก็ตามเนี่ย ที่มันเริ่มต้นแบบยากๆนะมันเจอกันแค่เดือน2เดือนแรกอย่างเงี้ยละยากนะคุณอยากคิดนะว่าคุณสามารถอยู่กับเขาได้ไปตลอดชีวิตถูกต้องมะใช่ไหมนี่คือ Mindset นะคะ Mindset ใหม่เพราะฉะนั้นนะคะสาวๆทั้งหลายนะคะที่โดนกระทํามานะคะในครั้งก่อนๆน,นะโดนแฟนทิ้งนะคะตอนนี้คุณต้องนะคะเรียนรู้เทคนิคใหม่คือคบกับใครก็ตามนะคะ3เดือนแรกนะคะ90วันแรกนะคะให้ชิ่ง ถ้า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 ความสัมพันธ์นั้นมันไม่โอเคนะคุณรีบชิง่งทิ้งก่อนเลยเพราะว่าเดือน2เดือนแรกนะนะคะใน psychology human นะคะของสมองของคนเราเนี่ยแหละคะ่ะเรายังไม่ได้มีการรักแบบฝังลึกนะคะยังไม่ได้หลงรักแบบลึกๆอะ่ะยังแค่แบบ แค่ชอบอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นเดือนสองเดือนแรกอย่างเงี้ยถ้าเราพบกับใครสักคนหนึ่งที่เรารู้สึกว่าไม่โอเคนะหรือแค่คบก็ได้นะหรือหรือคุยหรือหรือเพื่อนนะคะหรือแฟนถ้าไม่โอเคทิ้งเลยค่ะชิ่งเลยค่ะอย่าลืมนะคะว่าคนบนโลกใบนี้มีเจ็ดพันล้านคนต้องมีใครสักคนหนึ่งะคะ่ะที่มันโอเคถูกต้องมานี่คือมายเซ็ตของเราเพราะฉะนั้นอย่าจมอยู่กับความเจ็บปวดอย่า อย่าเขาเรียกว่าอย่าฝืนนะคะอย่าฝืน relationship หรืออย่าไปฝืน story ที่มันจะเดินไปไม่ได้มีหลายๆคนนะรู้ตั้งแต่แรกแล้วนะนะคะพี่อ้อบอกสวยๆรับค่ะรับอะไรคะพี่อ๋อพี่อ้อเขาไปอยู่เวียดนามเขาดึงทริปท่องเที่ยวเวียดนามได้เหมือนโคตรอ้อเป๊ะๆเป๊ะๆเป๊ะๆเ,เ,เ,เลยนะบอกพี่อ้อไหนคะอ้อ FC นะคะเขาลงคอร์สเซ็กชันในฝันกับโคตรอ้อเขาก็เลย ะะเสกชายในฝันเหมือนโคตอ้ตอเพราะฉะนั้นนะคะอย่าลืมนะคะว่าเดี๋ยวโคตอ้อขออนุญาตนะคะปิดไลฟ์แต่เขาจะบอกเรื่องโปรโมชั่นใหม่ก็คือ,อจะเปิดคอร์สกดแห่งแรงดึงดูด low of attraction นะคะ999บาทนะคะเพื่อที่จะสอนนะคะใครชอบเรื่องกดแห่งแรงดึงดูดนะคะ low attraction นะคะกดแห่งแรงดึงดูดคือกฎของจักรวาลน,นะคะลองเซิร์ชเข้าไปดูใน Google นะคะ ข้อมูลก็จะออกมานะคะใครชอบอยากเรียนรู้ว่ากฎนี้คืออะไรเรียนยังไงเรียนเรียนที่ไหนนะคะก็ตามโคดอ้อไปที่เพจนะคะโคดอ้อปฏิหารแห่งรักนะคะอินบ็อกซ์มาก็ได้ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเดี๋ยวดื่มชาเสร็จแล้วก็จะไปไปส่งของไปลุยความหนาวข้างนอกอีกทีหนึ่งนะคะเพราะไงวันนี้ต้องขออนุญาตจบ f a c e b o o k ไลฟ์นะคะที่นี่บรรยากาศดีค่ะถึงแม้ว่าจะหนาวก็ดี นะโอเคเนาะวันนี้พอแค่นี้เจอกันพรุ่งนี้เดี๋ยวหาหัวข้อดีๆมานะคะอย่าลืมนะคะว่าความรักมาคู่กับความสำเร็จเสมอแล้วเราเจอกันไลฟ์หน้านะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย